ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 ดีลยอดแย่ประจำปี 2016 อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์แบบใหม่อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ 10 ซิโมเน่ ซาซ่าแบบยืมตัวเจ้าของท่าซอยยิกยิกก่อนยิงจุดโทษในฟุตบอลยูโร 2016 ที่ผ่านมาซึ่งต้นสังกัดเก่าอย่างยูเวนตุสเพิ่งไปถอยกองหน้าสุดโหดมาอย่างอิกัวอินทำให้พี่แกถูกจับลงกล่องผูกโบและเอาไม้ขุนค้อนยืมใช้ถึงที่แต่ทว่าหลังจากการซอยเท้ายิกยิกในครั้งนั้นมันทำให้ตัวแกเปลี่ยนไปไร้ความมั่นใจไร้สกอร์จนมีสถิติที่ย่ำแย่สุดๆนั่นคือลงเล่นไป 9 นัดยิงตรงกรอบแม่งแค่ 22% ยิงได้0 แอสซิสต์ก็0เลี้ยงบอลผ่านชาวบ้านเพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้น อันดับที่ 9 มิชซี่ บัชชัวยี่ 33 ล้านปอนด์หลังจากที่คอนเต้เดินทางเข้ามาและทำเสวอหวายืนสง่าอยู่เป็นจ่าฝูงก็ใช่ว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดเพราะหลังจากที่เชลซีไปด้อมด้อมมองมองแล้วลองควักตังไปถอยมาจากมาร์กเซยถึง 33 ล้านแต่ทว่าจังหวะที่เขามามันเป็นช่วงเดียวกับที่ช่วงคอสตาฉายแสงสุดๆทำให้รัศมีของบัตสุอายี่ถูกบดบังสมิธจนเป็นได้เพียงแค่ตัวสำรองมองเขาเล่นและไม่ได้รับโอกาสมากเท่าที่ควรชวนให้เสียได้เงิน อันดับที่ 8 อังเดชูเล่ 26 ล้านปอนด์นี่คืออดีตกองหน้าสิงห์บลูผู้มีส่วนในการที่ช่วยเชลซีคว้าแชมป์เมื่อ 2 ปีก่อนแต่เนื่องด้วยเหตุผลกลใดก็ไม่ทราบได้ทำให้แกถูกขายย้ายถิ่นฐานไปเยอรมันและลั่นฟอร์มที่แจ่มแมวแวววับกับวอฟบวกจนเสือเหลืองเห็นปุ๊บทนไม่ได้ต้องไปควักเงินก้อนโตซื้อเข้ามาสู่ทีมแต่กระนั้นกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนทางฟอร์มการเล่นของพี่แกซะงั้นเพราะตลอดเวลาที่รับใช้เลียไข่เสือเหลืองพี่แกก็ไม่ได้รับโอกาสมากเท่าไรเจ็บบางละพอหายเจ็บก็อดลงจนถึงตอนนี้พี่แกยังทักทายตะข่ายไม่ได้เลยสักประตูเดียว อันดับที่ 7 อังเดโกเมส 41.7 ล้านปอนด์นี่คือดีลที่ทัพต่างดาวพาแฟนๆร้องว้าวด้วยราคาค่าจ้างใส่เสื้อบาซ่าระดับนี้ก็มีหลายคนต้องหวังในตัวเขาไว้สูงมากแต่ทว่าชื่อก็ไม่ค่อยคุ้นเลยถ้าใครไม่ตามนาฬิกาจริงจังนี่มีเกาหัวงงกันแน่ซึ่งผลงานกับบาซ่าก็น่าผิดหวังเหลือเกินเพราะหลังจาก 18 นัดผ่านไปโกเมสยังไม่มีอะไรที่โชว์ว่าทำไมถึงราคา 41 ล้านเพราะดูจากสถิติที่ลงไปสัมผัสเกมกว่า 13 นัดพี่แกเลี้ยงบอลผ่านไปแค่ 35% สร้างสรรค์การทำประตูเพียงแค่ 5 ครั้งแอสซิสต์สกิดให้เพื่อนยิงไปแค่ประตูเดียวเท่านั้นกับราคาระดับนี้ อันดับ 6 ลูคัส เปเรส 17 ล้านปอนด์อาร์เซนอลต้องประสบปัญหาศูนย์หน้าหายากเพราะนักเตะที่มีอยู่ก็พึ่งไม่ได้มากไอ้ที่อยากใช้งานกระเสือกอยู่โรงพยาบาลมากกว่าสนามทำให้เจเวนต้องควักกระเป๋าเอาตัวเปเรสมาสู่ทีมซึ่งในตอนแรกแฟนๆก็หวังจะได้เห็นลีลาอันซาบซ่าของพี่แกแต่ทว่าหลังจากมาอยู่กับปืนใหญ่อาร์เซนอลปุ๊บพี่แกก็ลงทะเบียนเป็นสมาชิกทีมโรงพยาบาลเจ็บพักยาวเป็นระยะจนหลังจากหายเจ็บแล้วแต่ยังโชว์ศักยภาพอะไรไม่ได้เยอะลงในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 8 นัดยิงยัดไส้ได้เม็ดเดียวเท่านั้นเอง อันดับที่ 5 วินเซนต์เยนเซ่น 19 ล้านปอนด์ความล้มเหลวอันยิ่งใหญ่ของพี่ไก่เดือยทองที่มองผิดไปควักตังซื้อมาจากอักมาลีกฮอลแลนด์และก็พบว่าไม่ได้เอาคู่มือมาด้วยเพราะพี่แกคนนี้ไม่ได้ช่วยอะไรให้กับทีมพี่ไก่มีทิศทางที่ดีขึ้นเลยเพราะไม่ว่าจะยิงจะจ่ายแกไม่เคยทำให้แฟนไก่ชื่นใจและแน่นอนว่าหากแฮร์รี่เคนไม่ป่วยพี่แกคนนี้จะมีค่าแค่ตัวสำรองอันดับ 2 ถูกส่งลงมาตอนที่ผลสกอร์ขาดแล้วเท่านั้นจากผลงานที่แกทำไว้คือลงในลีกไปกว่า 15 นัดยิงไปได้แค่เม็ดเดียวเท่านั้น อันดับที่ 4 ฮาเต็มเบนอาฟาย้ายฟรี ชื่อนี้คุ้นเคยกันแล้วสำหรับแฟนๆทีมนิวคาสเซิลที่แกเคยเป็นนักเตะฟอร์มแรงเข้าแกงเดือดแต่ทว่านิสัยส่วนตัวชอบทำเรื่องงามไส้ไว้เยอะจนโดนสโมสรเขี่ยทิ้งกว่าจะกลับมาหาทิศทางเจอก็ต้องขอบคุณสโมสรนิสที่ให้โอกาสกลับมาเตะบอลอีกครั้งจนติดทีมยอดเยี่ยมของลีกเอิงได้สำเร็จจนปารีสได้มาฟรีในปีล่าสุดแต่แล้วก็เหมือนนิสัยเก่ากำเริบมีข่าวงามหน้าพาสโมสรปวดหัวเยอะไปหมดจนสุดท้ายการมาของเบนอาฟาในปีนี้ทำได้เพียงเอาดากแปะมานั่งสำรองมองเขาเล่นไปเท่านั้น อันดับ 3 จอห์นสโตน 47.5 ล้านปอนด์จากกองหลังดาวรุ่งพุ่งแรงถูกยกให้เป็นหนุ่มอนาคตไกลซึ่งเชลซีก็หลงไหลซื้อเท่าไหร่ก็ไม่ยอมขายแต่ทว่าเรือใบสีฟ้าเงินหนากว่าทุ่มให้ด้วยราคาแบบปฏิเสธไม่ลงจนทอฟฟี่ต้องนั่งรถไปส่งที่สโมสรซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอตอนมาส่งแม่งลงของอะไรไว้หรือเปล่าเพราะหลายคนหวังไว้ว่าพี่เป๊ปจะปั้นเจ้าสโตนเป็นปีเก้คนใหม่ได้แน่แต่ทว่าผ่านไปกว่าครึ่งซีซั่นปีเก้ไม่มีมีแต่ปีกไก่เพราะการเล่นที่หลุดบ่อยมากของแกพาแมนซีเสียแต้มไปแล้วหลายต่อหลายครั้งและยังมีสถิติอันโคตรพังคือลงเล่นไปกว่า 17 นัดแย่งบอลสำเร็จ 10 ครั้งดวลกลางอากาศชนะเพียง 43% และเหวอจนพลาดเสียประตูไปอีก 3 ดอก อันดับที่ 2 คลาดิโอบราโว 15 ล้านปอนด์นี่คือผู้รักษาประตูที่อยู่อันดับต้นๆของโลกด้วยความสำเร็จระดับชาติแกคว้าแชมป์โคปาอเมริกาได้ถึง 2 สมัยติดบวกกับมือนี่เป็นกาวพาบาซ่ายิ่งใหญ่ในช่วง 2 ปีให้หลังซึ่งด้วยดีกรีขนาดนี้ทำให้พี่เป๊ปไม่รอช้าปล่อยพี่ฮาร์ดพ้นทีมแล้วไปเอาบราโวมาเฝ้าเสาแทนแต่ทว่าอากาศที่อังกฤษไม่เหมือนสเปนหรืออย่างไรเราก็ไม่รู้ได้ฟอร์มเหนียวของพี่บราโวสมัยอยู่ต่างดาวหายเกลี้ยงไปจนหมดสิ้นจนเหมือนเป็นคนละคนเพราะหลังจากมาเฝ้าเสาให้เรือใบสีฟ้ากว่า 18 นัดพี่แกโดนจัดหนักทักทายต้อนรับสู่อังกฤษไปแล้วกว่า 23 เม็ดและเก็บคลีนชีทได้เพียง 4 นัดเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชม อันดับที่ 1 ลอริส คาริอุส 5.4 ล้านปอนด์หากจะหาจุดอ่อนตำแหน่งใหญ่สุดของหงแดงในช่วง 2-3 ปีหลังสิ่งที่ทุกคนจะเห็นตรงกันก็คือผู้รักษาประตูซึ่งข้อนี้พี่คล็อปแกมองเห็นและจัดโกสุดหล่อล่อสาวๆให้มองอย่างคาริอุสดีกรีผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของบุนเดสลีกามาเฝ้าเสาซึ่งในตอนแรกก็เหมือนจะสร้างความพอใจได้ในระดับหนึ่งซึ่งหลังจากมือหักแล้วกลับมาใหม่ปุ๊บแฟนๆเดอะคอปก็เริ่มส่ายหน้าด้วยผลงานที่สารวันเตี้ยลงจนแฟนๆมีฉายาให้กับแกว่าคาริอุสยิงเป็นตรงด้วยผลงานลงเล่น 10 นัดเก็บคลีนชีทได้เพียงแค่ 3 เสียไปกว่า 12 เม็ดตกเซฟเฉลี่ยเพียง 1.4 ครั้งต่อเกมเท่านั้น และสุดท้ายหลายคนอาจจะงงว่าไอ้เชี่ยไอ้ดำหัวเขียวป๊อกบาราคาแพงสุดของโลกมันหายไปไหนทำไมไม่ติด ก็ต้องบอกเลยว่าหากประเมินจากแดงเดือดเพียงนัดเดียวป๊อกบาจะเป็นดีลอันแสนแย่เม็ดมากที่สุด แต่ถ้าหากมองโดยรวมแล้วป๊อกบายังถือว่าสอบผ่านทุกกรณีอยู่แม้อาจจะดูไม่คุ้มค่าตัว เพราะเขาผู้นี้เป็นนักเตะที่สามารถคว้า Man of the Match ได้มากที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จำนวน 8 นัด ดังนั้นมองจากแดงเดือดนัดเดียวคงไม่ใช่ คงต้องมองภาพรวมหวังว่าคงจะเข้าใจไม่ดราม่ากันนะจ๊ะ
และนี่คือขอบสนาม TOP 10 หากดูแล้วชอบใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ